สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องไปโอ้ยกะสิยืนบังเฮาหาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่
เขาเซ็ตหน้าแล้วเขาบ่ให้เบื้องหน้าดอก
นายเยอะแล้ว
เขาเซ็ตหน้าแล้วเรียบร้อย
จ้า ต้องปวดแขน
เดี๋ยวของไปไว้รถบ่
จ้างมานี่ก่อนมาหนึ่งก่อน
นั่น หายางรอดีดิ
ไปย่างไปรถไปหนีอาบน้ำ
อ๋อน้องยูโรเก็บของคนเดียว
เก็บไฟเขาแล้วแม่
ทำไมไม่เก็บของช่วยเขานี่ เนี่ย
เก็บของคนเดียวเก่ง
ก็ได้เก็บของผู้เดียว
ขอบคุณครับแล้วนะครับ เป็นเอียงที่ผมมากที่สุดที่แคบหมูนี่
ความมากระดับไปหลายๆ เอา
จะกรอบจะแซ่บ
ขอบคุณน้องมานะด้วยนะคะ เอาบอแมนบอก
เอาปะ
เอาไปฝากเจ๊ปอมา
ปลาเฮา
ฮะ นี่ปอแล้วสิว่าแค้นใช่บ่
ขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับนี่
นั่งมากินอยู่แคบหมู
ปลาหา
มันมัน มาคือมือสุเวนมันมัน
หนาเขาก็เยอะแท้
มานาบ่หมานคนเบิดวงกับบ่ได้มาอะไรเดี๋ยว นั่น
เออ
ก็บอกผักเนาะ
อีหลีบ่
เบิดวงมีผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยได้มาไล่
ไอเพิ่น ไอเพิ่นมาเรื่องที่แต่งหน้าให้
เออ
ถ้าอยากให้ผมแต่งหน้าให้อายเพิ่นเอาคอมเมนต์มาเลยนะครับรัวๆเลย
คอมเมนต์มาครับ มานะ
จะไปใส่ก่อนนี่
ฮะ
จะไปใส่นี่
ก็นี่ไงไปตรงอาบน้ำไง นี่
เจ้าของไปไว้รถเหรอ
ไม่เอาไว้เขาเอาของมาแล้ว
คอมเมนต์มาด้วยพี่น้อง
เป็นอะไรก่อนนี่
โอ้ยไก่
เฮ้ย
น้องหน้าน้องจะเหมือนไก่ตีนิดนึงนะคะตอนเช้ายิ่งเหมือนไก่ตอก ตอนเย็นจะเหมือนไก่แจ้ค่ะ
พี่พี่เพิ่นหยอกนะพี่น้องพี่พี่
ล้างหน้าเสร็จ ล้างหน้าเสร็จล้างหน้าเสร็จก็เหมือนไก่งวง โอ้ยเราถ่ายไม่ได้อ่ะตรงนี้ เราถ่ายไม่ได้นะ
ขอบคุณผู้จัดการให้บินกู้ไกลด้วยเกียรติของช่วยนะคะ
เขาอาบน้ำอยู่
ก็ให้ผมหน่อย เกือบไปทั้งหลังช่วยให้ผมแน่
มันสิไปถ่ายติดเข้าเจ้าอาบน้ำ ปากเป็นอย่างจากแดงแน่
ฮะโอ๊ย
เล่นตลกว่าจ่าเรื่องใด
เล่นตลกใช่ไหมยายแหลม
โอ้ย
โอ้ มันแดงมาได้อยู่บ่จ้ะพี่
แดงแห้งโบดพี่
เขาเรียกว่าอ่าวไทยอ่าวไทยขึ้นเตยลากำลังจะลงเรือ
อ่ะ มันไม่เหมือนรัดเกล้านะเหมือน
น้ำบ่อาบน้ำตอนไหน
มันไม่เหมือนรัดเกล้าเลยนะปากอะ
เหมือนอะไร เหมือนอะไรคะ
อาบแล้วบ่
เหมือนอย่างอื่นค่ะ
พี่ก็ไอ้น้องทัก
มากินแต่เสาแต่พี่ บ่มีแจวนอ โอ้ยกับบรรยากาศดีดีเนาะ
เนาะ
หมองกินก็ดีเนาะ ไปกินหมองไหมป่ะ ไปกินหมองไหมป่ะ
เจ็บอีหลีวะแค่วันเนี้ย เจ็บคอแฮง
เขาเจ้าใส่รถดีป่ะ
มื้อนี้เจ็บคอ
นี่ก็จะเดินทางไปเลยนะคะ100 กว่า 150 โล
โอ้ ไอ้โนดได้ตอนเตยล่าพะนะ FC ไอ้โนดได้ตอนเตยล่าพะนะ
เอาบ่
นี่อย่าง
FC ไอ้โนด
ว้าย มันเก็บเฮียมาบ่แม่
เอาคือออกมาทางนี้
เอาไปหาผู้ชายมา
ห้องก็เป็นเหมือนมืดจังเลยวะ
บ่ไปเบิ่งรถอันพุ่มพวงป่ะ
ลอยลง เป็นพวง
ย่างไปเบิ่งจะข้าว FC บ่ โนด
คือสมมุติไปนะจ้ะ
FC บ่
อืม
อุ้ยอุ้ยแก้มได้คืนมือนี่
ยินดีแม่นม
ผู้ใดเอาถุงเท้ามาเช็ดหน้านี่ อะไรแม่ แน่ กินขนมละหัว
ตายด้วยล่ะ
พูดว่ากันหัวค่ะหัวยายเบอร์อยากหัวอะไร บ้านเธอเอิ้นรถหยัง บ้านฉันเอิ้นรถหยังวะ
ก็ลูกค้าของนี่
บ่มีหยังกินแล้วเหลือแต่ของสด
อันหมูยออันอุบลบ่
แม่นบ่ อุบลตัวขายอยู่อุบลแหมบ่ได้ขายอยู่ไสแม่นะ ก็จะเป็นหมูยออุบลตัวเนาะ
เป็นแต่เสียง
ขายอยู่สกลนครก็จะเป็นหมูยอสกลตัว
เอาเพิ่นอยากให้ฮู้ว่ามันเพิ่นได้หลายเฮ็ดให้หลายแม่
โอ้ยปลาสมโอ้ยอยากทอดเด้
แต่แซ่บขึ้นฮอดเฮือนเฮ็ดโน่นตั้งแต่ขึ้นฮอดบ้าน
ใส่กรอกก็มีเนาะ เนี่ยเห็นหยังก็คิดฮอดแต่บ้าน
พอเคยมาหม้องไหนเฮาขึ้นฮอดหม้องนั้นแหล้วเนาะอุ้ย
กินมาขนมบนรถ บอบอครับ แข็งเลย
หน้ารูปนิ้วไปแล้วแม่ พี่ซ้อนพี่ซ้อนเร็วๆเด้อ ต้องทำงานดี สิ้นเดือนมันก็มันก็สิ้นใจเด้
มันจะสิ้นเดือนแล้วเด้ บอกเพิ่นเบิ่งให้แหน่
อ่ะ
สิ้นเดือนแล้วบอกให้ยอดวิวเป็นหมื่นให้แหน่
สิ้นเดือนนะครับอย่าลืมดูพี่ๆ อย่าลืมดูช่องครูก้าแล้วก็ช่องพี่ๆทุกคนในวงด้วยนะครับที่สำคัญ
พอจะสิ้นเดือนแล้ว
อย่าลืมดูช่องน้องมานะถึงแสน
อย่าข้ามโฆษณานะคะ
อย่าข้ามโฆษณานะคะ เอาโทรศัพท์ไปใช่ไหม เอามีได้ต้อง เจ้าของแหม ใส่ แค่นี้แม่ต้องมานะ อะไรก็ต้องมานะคือกัน
ซ่องใดเนี่ยบ่เป็นซ่องมันน่ะ มานายืดเบิดแล้ว
ไม่ได้มีโอกาสทายนะเขาดอกตอนเช้านี่ จะไปทานน้ำน้
ซื้อวุ่นซอยได้จ้ะ
ไม่อยากกินเลย
ซื้อวุ่นซอย
โอ้ยอยากกินจังเลยอ่ะ ไม่เอาเก็บพอ
เอ้า ก็เจอกัน
งานผิดกับ พอ
มันไม่มีกะทิ มะพร้าวมี
เป็นใช่ได้หรอ
ไอ้กายกินไปก่อนไอ้กายเอาไข่
นะ ไปไหนจักอย่างตอนนี้
ถ้าเงินไม่เท่าไหร่เลยนะ
เออนี่อุ้ยนั่น
จะไปแล้วจะไปหาเจ๊ปอแล้วนะ
คนละฟิลเตอร์ ใส่ฟิลเตอร์แล้วคนจะของ
เจ๊ปอน่าจะรออยู่ที่รถแล้ว จะไปหาเจ๊ปอแล้วเจ๊ปอน่าจะรอที่รถแล้ว
ครบหรือยังล่ะ
นู่นไงรถออกมาจอดข้างนอกแล้วใช่ไหม อยู่หน้าเวที
โอเคปกติรีบไปจองตัวอาบน้ำเดี๋ยว
แล้วก็จะลากันแล้วนะคะ เพราะว่านี่ก็จะเดินทางไปงานเลยนะคะ ที่รัตนบุรีเจอกันที่รัตนบุรีนะคะ
กาญจนบุรี
วันนี้ก็
ที่ จังหวัดอะไรนั่นน่ะ
สุรินทร์ค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ค่ะ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊าย
bye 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
บาย บ๊ายบายบ๊ายบายบายเจอกันที่งาน
ไปอาบน้ำก่อน
โอเค โอเค พ้อกันอยู่งาน พี่น้องคลิปนี้กับว่าอย่างครับกะละเวลาเลิกแล้วกับสิย่างหากันจังสิล่ะ ย่างหากันถ่ายคลิป น้องก็มีช่องมีอะไรแล้วนะครับยังไงก็ติดตามทั้งช่องน้องแล้วก็ช่องก้าด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนด้วยนะครับ ที่ถ่ายน้องเนาะแล้วก็ทุกคนในวงด้วยนะครับ ช่วงสิ้นเดือนกะช่วงสิ้นเดือนกับเขามากเบิ่งกันหลายๆนะเด้อค่ะ เดี๋ยวมันจะปิดยอดแล้ว <laughs> บรรยากาศนะครับ นี่ก็จะเดินไปขึ้นรถแล้วนะครับ เจ๊ปอเอารถออกมารอแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะโฆษณาด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย